แพทณปภา แม่ลูกหนึ่งคนสวย อวดหุ่นสุดเซี๊ยะดั่งสาวแรกรุ่น อีกหนึ่งคุณแม่สุดสวยสุดสตรองอย่างแพทณปภา คุณแม่ของน้องเรซซิ่ง โดยเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียล พร้อมอินสตาแกรมที่เธอนั้นโพสต์ภาพและคลิปน่ารักน่ารัก โมเมนต์ระหว่างแม่ลูก ครอบครัว และมีภาพสวยแซ่บเซ็กซี่ของเธออยู่เรื่อยๆ ล่าสุดแม่แพทโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพที่เธอนั้นพาน้องเรซซิ่งไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเล แม่แพทมาในชุดสุดแซ่บ ครึ่งบนเป็นบิกินี่ตัวจิ๋วสีม่วง ช่วงล่างเป็นกางเกงยีนขาสั้นสีม่วง โพสท่าสวยๆ อวดหุ่นสุดปั๊วะ จนใครเห็นต้องว้าว กดไลค์และคอมเมนต์ชมให้รัวๆเลยจ้า ก็ต้องบอกแล้วค่ะว่า แต่ละเซตแต่ละรูปแต่ละภาพของแพทนั้น เล่นเอา ชาวเน็ตตาค้างกันเป็นแถวเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ